นายเจอแกกอรี่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ
ประมาณ 12 ปีที่แล้วมั้ง
นั่นน่าจะทำให้เขาสัก22 ปีได้แล้วนะ เขายังเป็นเด็กอยู่ไหม
เฮ้ย
ฮะโอเค
หวังว่าเขาจะไม่ตั้งความหวังที่อยากจะเจอพวกนายนะทำไมล่ะ
ฮะ
<laughs> เก็บอาการยังไงก็ตามนะแค่เราพยายามอยู่ด้วยกันตอนที่เจอเขาก็พอแล้วเนี่ย อะไรกันแค่อยู่ด้วยกันตอนเจอเขาเนี่ยนะฉันน่ะเตรียมเซอร์ไพรส์กับเด็กน้อยของฉันแล้วแหละ
แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะเฟรดดี้
เขาจะเป็นเด็กน้อยของฉันเสมอนะ
อืมโอ้
มันหมายถึงอะไรเนี่ยโอ้โอเนี่ย ฉันคิดว่าฉันรู้นะ
เฮ้ย
ให้เสียงภาคภาษาไทยทั้งหมดโดย MAEK TH ขอบคุณ True Drave มากนะครับที่ให้โอกาสผมมาพากย์ในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ